สวัสดีครับพี่น้อง นี่พามาเบิ่ง สวนอะโวคาโดครับ นี่ เป็นหน่วยบ่บุ เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนครับ ช่วง ช่วงผมมาแรกๆครับเป็น อิหยังอีกบินอืดๆอยู่ ช่วงผมมาแรกๆเป็นดอกเต็มเลยครับ น่าสิมีหน่วยนะ นี่ครับมาเบิ่งต้นมันครับพี่น้องใครบ่เคยเห็น ครับ ใบคือใบบักหว้านี่วะ นะครับต้นอะโวคาโด มักกะโดครับ อีบ่มีหน่วยปะ นะครับต้นมัน เขียวทั้งต้นนะครับ ใบก็เขียวต้นก็เขียว เบิ่งครับ นี่หาเบิ่งหน่วยก่อนครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นเด้อผมก็ มาอยู่นี่ล่ะจั่งได้เห็นครับ บ่เป็นหน่วยบ่ ครับพี่น้อง อากาศร้อนแรงครับมื้อนี้ เครื่องบินก็บินอยู่เบิดมื้อ นี่ครับนี่ครับเห็นหน่วยแล้วครับโอ้ แนมแทบบ่เห็นเลยครับเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง อะโวคาโดครับ โอ้สีกลมกลืนแรงเห็นบ่พี่น้อง ครับหน่วยหนึ่งครับ สองสามหน่วย เอาคือคือหำบักหมี่นะครับ คือหำบักหมี่ว่าเจ้าว่า นี่ครับโอ้โอ้ดกอยู่ตัวต้นเนี่ย ต้นเดียวนี่วะ ครับพี่น้อง อะโวคาโดครับ โอ้ นะครับต้นอะโวคาโดครับพี่น้อง เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ อู้สวนเขาเจ้าไปลงพูนครับ มีอีกบ่มีต้นเดียวนี่บ่ เบิ่งยอดมันพี่น้อง เก็บไปกินกับลาบปลาเด้อเนาะ เก็บไปกินกับลาบปลาครับ อู้ เบิ่งยอดมัน พุ่นพุ่นพุ่นครับนี่ ต้นนี้ก็มีครับ ต้นนี้ก็มีหน่วยอยู่ ครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ มาเบิ่งครับ คือบักงิ้ว คือหำบักหมี่ไปซั่นเนาะครับเนาะ โอ้ เอาไปตำบ่ ไปตำเมี่ยงได้บ่ครับ นะครับ สวนหมากกะโด้ครับ มาครับพี่น้อง ไปทำงานกันครับ สวัสดีครับ